Hello เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่กันในเกม Trek to Yomi นะครับ เป็นเกมเพิ่งวางขายวันนี้เลย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ ขั้นแรกเรามาปรับค่าความสว่างของเกมมันก่อนดีกว่า เอาเป็นค่า default ของมันเลยแล้วกัน อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปตั้งในส่วนของ option กันดีกว่า ไปที่ Setting มีตั้งค่าเล่นด้วยจอยไหม รู้สึกจะไม่มี <laughs> เล่นบนคีย์บอร์ด อ่ะ คีย์บอร์ดและคีย์บอร์ด อืม ต่อไปก็เป็นการเลือกระดับความยากของเกม อืม เลือกเป็นระดับธรรมดาไปแล้วกัน ไม่ง่ายไม่ยากเนาะ ว่ากันว่า
真の調和を保つ者は
ผู้ใดที่บรรลุแก่นแท้จะสามารถเห็นอนาคตภายภาคหน้าได้
幾年もの先を見抜くことができるというが、
แต่ถ้าผู้ใดที่สูญเสียแก่นแท้ไป
すべての調和を乱し者は
จะไม่เห็นอนาคตเพียงชั่วพริบตาได้เลย
一寸先をも見抜くことができぬ。一歩一歩
เจ้าต้องเริ่มจากสิ่งเล็กๆก่อน
進むのだ。
เจ้าเด็กน้อย
気を抜くでない。
จงใช้สมาธิ
一寸先を感じ取り、
เพียงแค่ช่วงแวบเดียว เจ้าจะรู้ก่อนที่จะใช้มัน
己が選ぶべき道を知れ。息を満たし、
ลมหายใจเข้าออก
放つのだ。
เปิดจิตของเจ้า
己が心を開け。邪念を鎮めるのだ、
จิตใจสงบ ฮิโรกิ
ひろき。侍ならば心得よ。
นี่คือวิถีซามูไร
幾度も同じことを繰り返しております。
เราฝึกสิ่งนี้มาหลายครั้งแล้ว อาจารย์เซนจูโร่ทำไมเราต้องทำมันอีก
先生、何故にこうもせねばなりませぬか。
อ๋อถ้าเจ้าอยากเป็นซามูไร
侍とはいつまでも型を極めようとするもの。
เจ้าต้องฝึกฝน
さあ、
บัดนี้
邪念を鎮め、
จิตใจเจ้าสงบ
息を満たし、
จับลมหายใจ
止めよ。
และถือมันไว้ จินตนาการถึงคู่ต่อสู้ของเจ้า
向かい合いし者の意図を汲み取るのだ。
อ๋อว่าไงจะแม่สาวน้อย ปาบเข้าให้
気を散らせば死を見るぞ。
<laughs> การวอกแวกจะนำมาซึ่งความตาย
今一度、
ฮิโรกิ
初めからだ。
มาเริ่มกันใหม่
はい、
อ๋อ บัดซบจริงๆเลยครับอาจารย์
先生。
การสอนคือการเรียนรู้
手ほどきするは学ぶこと。
ดังนั้น
故に今日は
วันนี้ ข้าจะเป็นคนนำ
我が先を行こ
จงให้พื้นที่แก่ข้า
う。間合いを開けよ。
อ่ะ ตรงนี้ก็เป็นการสอนการเคลื่อนไหวนะครับ ก็ใช้ตัวเหมือนกับเล่นเกม shooting ธรรมดานะ เอ เอส ดับเบิลยู ดี
しかと見よ。
เบิ่งตาดูเน่ เฮือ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  อะชู
己が身につけし技を見せてみよ、
อ้าวตาเองละเด็กน้อย ไหนโชว์ skill สิ
ひろき。
มันก็จะมีท่าพื้นฐานสามท่าให้กดนะครับ กดคลิกซ้าย คลิกซ้าย กดบน คลิกซ้าย คลิกซ้าย ส่วนอันสุดท้ายนี่ก็กดล่าง คลิกซ้าย คลิกซ้ายนะครับ ก็เป็นการฟันธรรมดาเนี่ยแหละ ไม่มีอะไรหรอก อ่ะ อันต่อไปนี่ก็เป็นการกดคลิกขวาเป็นการเหมือนคล้ายๆกับฟันแรงนะ ฟันหนักอะไรประมาณนั้นแหละ Rotation ก็เป็นการน่าจะเป็นการหันซ้ายหันขวานะ
目を離すでない。
เพราะเกมแนวนี้ก็น่าจะมีปุ่มกดหันซ้ายหันขวาโดยปกติไม่ต้องกดนะ
一時たりとも相手に背を向けてはならぬ。
กดซ้ายขวามันก็หันเองแต่เกมนี้มันไม่กดมันไม่หัน
刀を振ることしか知らぬ者の先は見えておる。守りを固めるのだ。防げ、
จงป้องกันเด็กน้อยป้องกัน
ヒロキ。防ぐのだ。相手の気力がそがれるのを待つは愚か者のすることぞ。
เอาจริงดิป้องกันมากๆมีเหนื่อยด้วย มันจะเป็นการโง่มากถ้าเจ้ารอที่จะป้องกันอย่างเดียว
風のように動け。さすれば刀にとらわれることはあるまい。
จงเคลื่อนไหวดังสายลม ดาบก็จะทำอะไรเจ้าไม่ได้ เอ้าจาน โอ้โหตีทีเผลอเว้ย เอ้าเกมนี้มีการกดเคาน์เตอร์ได้ด้วย เออเจ๋งว่ะ มี parry ด้วย เอาดิ <laughs> เอล Elden Ring มาอีกแล้วไอ้ห่า <laughs> ง้างค้างกว่าจะฟันชิบหาย <laughs> โอ้ กดยากอยู่ กดยากอยู่ แต่ไม่นะบาปก็แรง เอาดิครับ เป็นไงล่ะครัชโอ้โห กระเด็น กระเด็น โอ้โห วันนี้ข้าน่วมแล้ว
今日はここまでだ。
พรุ่งนี้เรา
明日は。
อาจารย์ซันจิโร่ อาจารย์ซันจิโร่ ท่านต้อง
ひろき、
รออยู่นี่นะเจ้าเด็กน้อย
ここにおれ。
されど。
แต่แต่แต่
修行を忘れるでないぞ。
ทบทวนสิ่งที่เจ้าฝึกมา
己が死に従うのだ。常にな。ひろき、
จงเชื่อฟังข้า จงอยู่อย่างปลอดภัยฮิโรกิไอเด็กเวร
無事でおれ。
ฝากลูกเมียข้าด้วยเฮือยังยังไม่ตาย
愛子殿、
แล้วแล้วพวกเราจะทำยังไงดีล่ะ
我々はどういたせばよいでしょうか。
ไอโกะ
父上があれほど案ずるとは
ฉันไม่เคยเห็นคุณพ่อเป็นอย่างนี้มาก่อน ฉันกลัวฮิโรกิ
気がかりでなりません。
เราต้องรู้ให้ได้ว่าเกิดอะไร
何があったのか明らかにせねば。
されど先生は。
ขึ้นแต่เขาบอกว่า
これはお稽古よりも大事でございます。
แต่นี่มันสำคัญกว่านะ ฉันรู้
参りましょう。
มาเถอะ เอาวะ ไปก็ไป เออ นี่ ดูโจ Training Area พื้นที่ฝึกหัดเขาน่าจะเข้าไปในเมืองแล้วล่ะ
町田の方へ向かったのでは？
มาทางนี้
こちらへ。
先生はいかなる時も稽古を断つことはありませんでした。
ตกลงยังไงมาทางนี้คือมึงต้องนำไม่ใช่เหรออ่ะแต่กลายเป็นว่ากูวิ่งนำอยู่เนี่ย แล้วมึงวิ่งตามกันยังไง
何か気を
ตัวเกมก็จะเป็นประมาณลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็เป็นภาพขาวดำเนาะ จะได้ไม่ติดเรทเท่าไหร่ ไม่ต้องกลัวเรื่องเลือดเรื่องอะไรนะ
悪くされたのでしょう。
何をおっしゃいます、
ก็ถือว่าโอเคภาพสวยนะสวยขาวดำสวย
ひろき殿。あなた様は父の自慢の弟子でございます。
<laughs> นึกว่าเล่นทีวีขาวดำชิบหาย นี่จอมอนิเตอร์ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะ ยังขาวดำอยู่เลยอะในระหว่างที่เราเดินอยู่ในเมืองนะครับ เราก็จะเห็นชีวิตประจำวันของคนในเมือง ทั้งการซื้อขายการพูดคุยกันนะครับ ภายในเมือง
ひろき殿、
สวัสดีฮิโรกิ
愛子様へ一つ
ซื้อขนมให้ไอโกะไหม
手土産でもいかがかな。
ประมาณนั้น แสดงว่ามาซื้อบ่อย
サバ、アサリ、スズキ、
この老いぼれの荷車を動かすのをお手伝いいただけませぬか。
ช่วยชายแก่ขยับรถไหม เขาตกใจที่เซนจิโร่วิ่งผ่านไปเขาเลยทิ้งรถขวางไว้อย่างนั้น
三十郎様がかけてきたのに仰天してしまい。
บ่มีปัญหา
承知いたしました。
แต่คุณรู้ไหมว่าเขาไปไหน
先生はどこへ向かわれたかご存知でしょうか。
ขอบใจมากไอเด็กเวร
かたじけのうございます。
ฉันเห็นเขาวิ่งขึ้นบันไดไป
三十郎様はものすごい速さで上に上がっていかれました。
รู้สึกว่านอกเมืองจะมี
門の外で何かあるようでございますな。
ปัญหาอะไรเกิดขึ้น อืม แล้วเราจะขยับรถยังไง หรือว่ามันเดินไปชนแล้วมันเข็นเลย อ่ะ เดี๋ยวลองดู เออ เข็นได้เว้ย <laughs> ตกลงก็เดินชนเฉยๆมันก็เข็นให้เนาะ
かたじけのうございます。
ระหว่างทางก็จะมี puzzle เล็กๆน้อยๆให้เราเล่นเนาะ เพื่อว่าจะได้เกมมันจะได้ไม่เป็นเส้นตรงเกินไปจะได้ไม่น่าเบื่อนะ
何を気にかけているんだい？何も起きねえじゃね
อ้าวอีเจไอโกะไปไหน โอ้โห ช้าเหลือเกิน ไหนบอกจะเดินนำโอ้ย ฉันรู้ทางลัดนะแต่ฉันไม่แนะนำให้ใช้มัน
早道がございます。通ればことになるやもしれません。
แล้วจะพูดทำไม
されどお咎めになる先生もここにはおりません。
それほど厳しい父ではありません。
เขาก็ไม่ได้เข้มงวดขนาดนั้นเธอรู้ไหม
と父上もここを通ってきたはず。
ทำไมเขาถึงมาทางนี้ เจ้าโจรตัวน้อยมาทำอะไรแถวนี้กัน
ここで何をしておる、盗っ人どもが。
ひろき殿、
หนีเร็วฮิโรกิ
お急ぎを。
お許しくだされ。
ขอโทษครับท่าน เราไม่ได้เอาอะไรไป
何も取ってはおりません。
เราเพียงแค
拙者どもはただ。
่
さっさと出ていけ。
ไปไปออกไปเลยเดี๋ยวนี้
お師範様に言いつけるぞ。
ดุยังก็หมาไปก็ไปวะ ใช่ มันน่าจะเป็นศาลเจ้าที่เอาไว้สำหรับเพิ่มพลังแล้วก็ save เกมเนาะ โอ้ พอกด save ปุ๊บ ประตูเปิดปั๊บ จัดไปสิครับ
また振られちまったよ、兄貴。
เธอปฏิเสธฉันอีกแล้วอ่ะพี่ครั้งนี้เกิดอะไรขึ้นอีกล่ะ
今度は何だってんだ。
俺はあいつに言ったんだ。
ฉันบอกเธอว่าฉันจะตามเธอไปทุกที่แม้แต่ในนรกก็ตามเดี๋ยวนะขอเสือกเรื่องชาวบ้าน
おめえさんなら黄泉の国まで追いかけるって。イザナギがイザナミを追いかけたようによ。
いいこと言うじゃないか。
แป๊บหนึ่ง
ところがあいつは
<laughs> เรื่องเตียงหักเนี่ยชอบ
イザナギさえも女房の醜く変わり果てた
อืม ไม่เข้าใจอิซานากิคืออะไรวะ
姿を見て逃げ出したって言いやがった。
それも間違っちゃいねえな。
เอาเป็นว่าเรื่องของชาวบ้านเขา
そんでオイラもどうせ同じだと言うのさ。
うん、うまくいかねえこともあるさ。
เราอย่าเสือกเลยดีกว่า <laughs> เฮ้ย ไม่ใช่เรื่องของเราเราคงไม่เข้าใจไง เออ เราก็อย่าเสือกดีกว่า <laughs> ไปดีกว่า
勝負事は。
เอาอ่ะ ยังไง ยังไงลูกเพ่
怪我はありませんか。
เป็นยังไงบ้างท่าน เจ็บตรงไหนไหม
ただ口をだけで。
บ่เจ็บแต่หงุดหงิดนิดหน่อย
拙者は三十郎様を見つけなければなりませぬが、
ผมกำลังตามหาอาจารย์อยู่
戻った際に必ず手助けを。
ไว้ ผมจะกลับมาช่วยในภายหลังนะ
なんとかするさ。
บอบอ บอต้องเสือก คอยจัดการเองได้
ありがてえ、ありがてえ。
เออ เดี๋ยวเราก็ไปต่อให้เขาจัดการของเขาเองนะ เราไปหาอาจารย์ต่อแม้จะรีบไปหาอาจารย์แต่แม้แวะคุยนู่นคุยนี่ <laughs> เหลือเกิน สปรินเป็นการเพิ่มความเร็ว โอ้ ไม่ต้องบอกละกูกดใช้เองตั้งนานแล้วล่ะ แม่เพิ่งจะมาบอก โอ้ เสียงอะไร ฮ
ひろき殿、
ิโรกิ มีคนกำลังร้องอยู่
今のは何者かの叫び声でしょうか。
いかにも
อืม ได้ยินแล้ว
先生がいらっしゃるところに違いありません。
อาจารย์ต้องอยู่ที่นั่นแน่ๆเลย
お急ぎを。
พวกเรารีบไปกันเถอะ อ้าว รีบก็รีบ ตามมาเร็วล่ะ บูนบูนโจร โจรหนีแล้ว ผู้บุกรุกนี่เองฮิโรกินั่นคือเหตุผลที่พ่อต้องรีบไป
何者かの襲撃です、ひろき殿。それがゆえに父上はあれほど急いで。
拙者から離れません。
อยู่ใกล้ๆฉันไว้ เราจะไปตามหาเขา
先生を見つけ
ช่วยเขา ช่วยเขา มัน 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 มันฆ่าหมดทุกคน มีใครต่อสู้ได้บ้างไหม ฉัน ฉันสู้ได้ หอกฉันอยู่ไหน หอก หอก ไม่ ไม่ พวกมันฆ่าเขา ใครฆ่าใครไม่รู้หรอกกูไปแล้ว ช่วยพวกเขาด้วยนะฮิโรกิฉันจะตามหาพ่อ
ひろき殿、皆を、私は父上を見つけます。
いけません。
ไม่ มันอันตรายเกินไป
危のうございます。
ฉันรู้จักเส้นทางนับพันที่คนน่ากลัวเหล่านี้มันไม่รู้นะ
核のごとき輩など知りも及ばぬ、この村のすべての小道を存じています。
どうか
ได้โปรดอย่าออกไป
人目のつかぬところへ。
อาจารย์ต้องไม่ยกโทษให้ฉันแน่ๆ
あなた様に何かあれば
ถ้าหากคุณได้รับอันตรายใดๆ
先生に合わす顔がございませぬ。
ฉัน
そして拙者は
ฉัน
拙者は
ひろき殿、
ไปซะฮิโรกิ
お行きくだされ。
ไป ไม่ต้องห่วงฉัน
案ずることはございません。
มาขั้นแรกเราก็ไปเซฟที่ศาลก่อน จึงเรียบร้อย อ่ะ ไป ไปรุยกัน <coughs> พลังชีวิตเต็มละ ไอ้หอ คนวิ่งหนี แน่ อย่างเท่ ไอเด็กน้อย ไอบักหำน้อย ปล่อยเขานะ <laughs> โอ้ย เด็กเวน เฮ้ย
小僧、
น้อย เด็กเวนมาสั่ง
いかにしてわしを止める気だ。
เอ็งเป็นใครวะ
拙者は侍じゃ。
ข้าคือซามูไร หา เอ็งเนี่ยนะ มา มาลองกันดู
立たずのクズ野郎が。
กาด โอ้โห ฟัน ฟันกาดถูก นี่เป็นไงเล่า อ๋อ ไอ้แทง ตายยากจังวะ เฮียเหนื่อย <laughs> โอ้ย ฟันฟันอยู่เหนื่อย เดี๋ยวถอยก่อน เอา แง่ ฟันหนัก ฟันหนักโชะเดียว โอ้โห หน้าตาเฮี้ยมาก ไงอะกิ้งเลย เห็นดากเลยไง ตาตีจริงๆเฮ้ยอาจารย์ อาจารย์โดนล้อม เฮ้ยอาจารย์หนีเว้ยอาจารย์เพ่นเว้ย เฮ้ยต้องรีบไปตามช่วยอาจารย์วิ่ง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 อย่าขวางอย่าขวางโอ้โหเหี้ยกาดไถกูเลยนะ นี่นี่ยังไงล่ะฟันสองจังหวะดาบ ตัวนี้มาจากไหนการฟันเฮ้ยโดน ไม่มีกองเชียร์ด้วยหัว ไปเร็ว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 อะไรแป๊บๆเก็บได้ คืออะไรอ๋อชาย นึกว่าอะไร วิ่ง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  ไม้ตัวกอดไว้ก่อนกอดฟันหนักทีเดียวโจะโจะ ถอยถอยฟันหนักโจะโจะ <laughs> ฟันหนักกันทีเดียวจบเลย ดีสุด ถอยถอยฟันหนัก กะจังหวะถอยถอยถอยอ้าวเหยียบฟันว่าว ฟันหนักอ่ะ ถอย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 ฟันหนักอ่ะ ไป ไปวิ่ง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  ทางไหนวะเนี่ยลงข้างล่างเออ ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก ตึ๊กตึ๊กมีสารมีสาร ทางไหนต่อนี่สะพานเอ้าเจ้านักรบตัวน้อยนี่คือใครกันถอยไปซะเจ้าสุนัขข้าคือซามูไร เจ้านะหรือ อาจารย์สอนข้ามาเข้ามาเลยฮะวางอาวุธของเจ้าลงแล้ววิ่งหนีไปดีกว่าเจ้าเด็กน้อยไม่นี่คือคำสาบานของข้า ไอเด็กโง่เอ้ยเตรียมไปเฝ้าพระอินทร์ได้เลย มาดิเอาการแทงเข้าไป ถึงแทงไม่ถึงกัน ฉับโอ้โหอย่างอ่อน เฝ้าพระอินทร์ มาอีกตัวละฉับเขาให้ <laughs> เทคนิคการฟันหนัก อันนี้ก็คือ อ๋อถ้ากด ไปฝั่งตรงข้ามแล้วกดฟันมันก็จะหันไป save ก่อน save ก่อน จืด ได้โปรดช่วยเด็กด้วย อือหือเหี้ย มาสิฮิโรกิอ่ะอ่าไม่ทัน ฟันอีกแล้วเหี้ย ฉับเข้าให้เป็นไงเล่า โดนไปสองหลอด
あなた様は己神様の化身か何かでごぜます。
เจ้าถูกส่งมาเหรอขอบคุณมากๆฮิโรกิถ้าเจ้าตามหาซันจูโร่อยู่
かたじけない、ヒロキ様。
เขาเพิ่งวิ่งผ่านไปเมื่อตะกี้นี่เอง
三十郎様をお探しなら、先刻この前を駆けかけていきなされました。
มากูอินกับบทละตอนเนี้ย ไปกันต่อได้ ตอนนี้ไม่เหลือใครแล้ว เราเองก็ไม่รู้จะไปไหนเรามานั่งดื่มเหล้าชมจันทร์กันดีกว่า ชมจันทร์ใช่ไหมชม ชมจันทร์เนี่ยหันหลังฟันออกการบล็อกได้อีกเว้ย ฟันหนักฟันหนักเว้ย ฟันหนัก เป็นไงล่ะ <laughs> ดาบพิฆาตอสูรเลยเหี้ยฟันหนักทีเดียวดับ อ่าศาลเจ้าศาลเจ้า
すでに村の多くが燃やされ、多くの命が奴らの手にかけられておる。
เพิ่มพลังก่อน อ่า
先生がとどめてくださることを願う。
อ่า
殺生。
วิวมันสวยนะ ถ้าเป็นภาพสีนะ
愛子が無事であれば。
น่าจะสวย มือฉัน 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 ไม่ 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 พวกมัน พวกมันเอาทุกอย่างเลย แต่เขาลองเข้าบ้านหน่อยอ่ะเข้าได้เว้ย นี่มีของให้เก็บด้วย มันคืออีหยังวะ ไม่รู้ เก็บไว้ก่อนแล้วกัน ไปต่อดีกว่า อืม แถวนี้มีอะไรไหม ไม่มี ไปต่อ ไปต่อ ไปทางไหนวะ อ่ะอ่ะ ฉันน่าจะเข็นได้ เอาดิเข็นละ คุยอะไรกันกูไม่รู้ละ กูไม่อ่านละ กู กูฟันอย่างเดียวละ กูบู๊อย่างเดียวละ แทง ฟันเขียฟัน มา ฟันหนัก โดนทิกฟันหนักนะไอ้ มาฟันหนักอ่ะเป็นไงล่ะต้อง <laughs> ลุ้นลุ้น อ้าวเฮียเดินถอยหลังอยู่เนี่ย
返しはいつ来てくれるんだい。
ทางไหนต่อ เหมือนจะเป็นศาลเจ้าเปล่า น่าจะใช่ อ่ะปิดประตูทำไมนี่
そこの木を持ってこい。
ปิดประตูทำไมล่ะครัช แล้วผมจะไปต่อยังไงล่ะครัช ไปทางไหนได้เนี่ย งงเลย ทางนี้ได้ ขวาซ้ายไปต่อได้ อย่ามาขวางทางสมุนโอติเชีย ไอ้อ้าวหือแม่งเอ้ยหันหลังฟัน ฟัน ฟันหนักเนี่ย จะฟันแล้วก็โดน ฟันแล้วก็โดนหอย เสียไปหลายดอก มาถอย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 เตรียมฟันหนักฉาบเข้าไป ลองลั่น โดนไปสามทีหมดไป เยอะ มีอะไรไหมของเก็บคืออะไร น้ำยาเพิ่มสตามิน่า ขึ้นข้างบน ติดหัวบันไดเกียร์ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ศาลเจ้าอีกแล้ว ติ้ง เข้าบ้าน เฮ้ยแทงครับโอ้แทง ไม่น่าเลย โอ้เฮียเสียสองหลอดเลย กูไม่น่าไปเช็คอินเลยเมื่อกี้แม่เสีย อ้าวคุยไม่ได้เดี๋ยว ยังไงหันหลังก่อนปะ
あわや。
พวกมันจะฆ่าฉันพวกมันจะฆ่าฉัน โอ้ยอินอินอิน อันนี้อะไร ปาชูริเคน อืมน่าจะประมาณใช้ปุ่มอะไรหนึ่งกับ คิว โอเค เดี๋ยวเราค่อยไปลอง ไปกันต่อไปกันต่อ เปิดก่อนได้เปรียบบล็อกแพรรี่พอดีมั่วไป ฮะทางตันหรือเปล่าไปยังไงวะ อ๋อตายลงได้ โอเค เปิดประตูนะไม่ต้องเปิดแล้วกูฆ่ามึงนะประตูฟันหนักฟันหนักฟัน ฟันเฮียกดแพรรี่มันพุ่งเข้าไปเลยเว้ย คือกดกาดพอดีปุ๊บมันพุ่งเข้าไปกันดาบอ๋อเจ๋งเว้ย
奴らが退いておる。
ดูเหมือนพวกมันกำลังจะถอยกลับ
これは先生の行い。
แล้วตอนนี้อาจารย์กำลังทำอะไรอยู่นะ ไป ไปกันต่อ เจอแยกวัดใจแล้วเอาไปขวาก่อนแล้วกัน มีอะไรเอ่ยอ่าสารเซฟซะ ได้ยินเสียงคน บ่นอะไรไม่รู้ละกูฟันก่อนละฉาบเขาให้ฟันหนักทิกฟันหนักฉาบอ้าวเหี้ยว่าวชึบ ฉาบ ฉาบ ไอ้เหี้ยฟันกูอ้าวเหี้ยพลิกด้าน <laughs> เฮ้ยมัวไปหมด มีอะไร อ้าวมีของให้เก็บ ชึบน้ำยาสตามิน่าอีกแล้วประมาณนั้น และอันนี้อีหยังวะรูปผี อาซานามิ รูปอะไรวะรูปรูปผีเหรอ ช่างมันเราไปต่อดีกว่า อาจารย์อาจารย์อยู่ใส อาจารย์
ここにおとどまりを。
ไปอยู่ด้านหลังไปข้างหลัง
されど先生は。
แต่อาจารย์ฉัน
ご師範様はわしらを守るために刀を抜かれました。
อาจารย์ของเจ้ากำลังสู้เพื่อพวกเราอยู่ เจ้าอย่าเอาชีวิตของเจ้าไปทิ้งเลย
手柄のために命を投げ捨ててはいけませぬ。
拙者は死を恐れませぬ。
ข้าไม่กลัวตายข้าจะไปช่วยเขา
先生の助太刀をせねば。
เออเองไม่กลัวแต่ข้ากลัว <laughs> ไปต่ออ่ะมี save save ก่อนติ้ง ไปด้านซ้าย ชึบ อ่ะเข้า cutscene โหอาจารย์โดนลุมเว้ย ฉับฉับอาจารย์ เออ อย่างวะ หอ
刀か。
อ๋อ
年端もいかん小僧の手に
ดาบซามูไรในมือเด็กเหรอ
我が折々幼し、
อายุยังน้อยกว่าตอนที่ฉันฆ่าพ่อฉันเองซะอีก
我が我が父を討ち取りし時よりも。参れ、
มา
刀さばきを見せてみよ。
โชว์ฝีมือให้ข้าดูหน่อยสิ ก็มาดิมาดิเอาอีเหี้ยฟันผิดค่ะอากาศโอ้โหอมทั้งถีบ
何もできぬな。
แม่งถีบยอดหน้าเลย อ่าชี้ดาบโชว์อีกจะอือหือ <laughs> ล้ออีกล้ออีกแทงก็หลบแทงอ๋อแทงมีเอี้ยวหลบเว้ย สู้ยากว่ะเอ้าอือหือ โอ้โห โอ้โห แท็ก เฮ้ย สู้ยากว่ะ ต้องรอจังหวะแพรรี่อย่างเดียวแล้วมั้งเนี่ย ไหวไหมเนี่ย เอ้ย โอ้คอคอขาดไหม ไม่ขาด เฮียยาก เอาใหม่ ขออีกที ขออีกที มาดิ มา อ่าอย่าหันอีกอะฟัน รอ รอกาดแพรรี่ อือหือ ไม่ต้องควักเข้าอยู่แล้ว ชึบ โอ้โห โอ้โห รับเละ ฉับเข้าให้แพรรี่ได้ อือหือ แต่แม่งไวว่ะ
何の修練も積んでおらん。
เอาใหม่ ชึบ
何もできぬな。
ไม่ต้องทะ แทงแม่งก็กันได้
力を尽くせ。
ห้วย แพรรี่ฟัน แค่นี้ แค่นี้ เป็นไง เลือดเข้าตาเลยไหม โมโหเหรอ เอาดิ มา อาชาติอาจารย์มาช่วยแล้ว
わっぱを切ろう。
ช่างไม่มีเกียรติซะเลยที่คิดจะฆ่าเด็ก
武士の風上にも置けん。武士の誇りなど
เกียรติยศที่ค้ำยันผู้อ่อนแอและหวาดกลัวเหรอ
弱恐れん者どもの大義名分。
ช่างไม่รู้อะไรเลยเจ้าหัวขโมยจงเลือกที่จะกลัวซะตอนที่เจ้าทำได้
何も知らぬ賊め。恐れをなして飛び出すなら今ぞ。恐れの主とは我のことよ。
ข้าคือเจ้าแห่งความกลัวไอ้แก
じじ。
ชับ เป็นไง เดินเซ เซ เซเดตื้อดืด แบบเคนชิโร่เลยไหมแม่ ล้มนิ่งเหลือเกิน ตาย แล้วอาจารย์ก็ต้องตายตามสูตร เฮือ ฝากลูกเมียข้าด้วย อาจารย์
ひろき、
ฮิโรกิ
皆がお主を頼って
ทุกคนต้องการเจ้า
皆を守るとちぎりを交わせ。
จะเจ้าต้องปกป้องทุกคน
かしこまりました。
ข้าจะทำ
たとえお主の命が尽き果てようとも。
อ่านไม่ออก มองไม่เห็นทำอ่ะ
承知
ทำ ทำแล้วกัน อ่ะทำ
いたしました。
よし、
กูดี
愛子を頼んだぞ。
ฝากอากิโกะด้วย
父上。
ท่านพ่อ ตกลงมันอากิโกะหรือไอโกะวะ
先生の名を汚すようなことはしませぬ。
อ่ะ ประมาณนั้นละกัน อ๋อ อาจารย์ อาจารย์ คุกเข่าทำไมจะพูดอะไร อาจารย์ แล้วก็ตัดมาณปัจจุบัน โตแล้ว น่าจะอย่างนั้น อ่ะ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนละกันครับ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ในเกม Trek to Yomi อ่านถูกหรือเปล่า น่าจะอย่างนั้นนะจ๊ะ ท้ายสุดในวิดีโอที่บันทึกนี้ขอขอบคุณสำหรับการสละเวลาดู หากคุณสนุกกับมัน และคุณต้องการช่วยเหลือช่องของผมให้เติบโตยิ่งขึ้น ฝากกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จนกว่าจะได้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ กราบสวัสดีครับ